สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการสแกนคริปโตที่น่าเทรดนะครับ เริ่มจากเราเปิดโปรแกรม TradingView ขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน Desktop นะครับสำหรับใช้บน Windows เมื่อเราเปิด New Tab นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะสกรีนอะไรบ้างนะครับ มีทั้ง Stock Forex Crypto นะครับ ที่เราจะใช้คือ Crypto Pair นะครับ หลังจากที่เราเข้ามานะครับ ถ้าเรายังไม่เคยตั้งค่าอะไรมาก่อนนะครับ เราก็จะต้องเลือกว่าเราจะกรองใน Exchange ไหน แล้วก็ต้องการกรอง RSI Sto หรือว่า MACD ก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้เรากดที่ Filter นะครับ ตรงนี้ Exchange ผมเลือกเป็น Bitkub นะครับ แล้วก็อย่างอื่นผมก็ไม่ได้ใช้ละ ก็คือผมจะเปิดดูทั้งหมดเลยนะครับ เราก็สามารถเรียงได้นะครับว่า1 week นะครับมีตัวไหนที่วิ่งแรงบ้างนะครับ ใน 1 วันมีตัวไหนวิ่งแรง 4 ชั่วโมงตัวไหนวิ่งแรงบ้างนะครับ วิธีการนำคอลัมน์ต่างๆออกก็ให้คลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาคลิกเลือกคอลัมน์ที่ต้องการ เราจะดู RSI ด้วยไหมนะครับ จะดูค่าต่างๆ ก็จะมีให้เลือกนะครับ มีค่าของ indicator ต่างๆ ให้เราดูด้วยนะครับ ตรงนี้ผมก็จะดูแค่ RSI นะครับ แล้วก็ราคา1 week 1 วัน แล้วก็ 4 ชั่วโมงนะครับ วิธีการก็คือเราจะหาตัวที่ราคาต่ำที่สุดนะครับ ใน 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา จากนั้นเราก็ดูว่าใน 1 วันเริ่มมีการขยับหรือยังนะครับ ก็จะมีนะครับบางตัวเริ่มขยับแล้วนะครับเนี่ยขยับ 2% นะครับ เราก็จะหาตัวที่เริ่มมีการขยับแล้วเราก็จะมาดูสถานะ moving average rating นะครับว่าอยู่ในโหมดไหนนะครับ ถ้าอยู่ในสถานะที่เป็น strong buy นะครับ ก็จะน่าสนใจหน่อยว่ามีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะดูก็คือ 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงพร้อมที่จะวิ่งหรือยังนะครับ เราก็จะดูประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูนะประมาณนี้หรือเขียวทั้งสองด้านแบบนี้ก็น่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกสักตัวหนึ่งนะครับใน1 week นะครับ อันนี้เขียวทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ แต่มันเป็น strong sell นะครับ RSI แต่เราไม่ได้ดูมันตัดขึ้นหรือตัดลงเดี๋ยวเราลองกรองอีกตัวหนึ่งคือ MACD เพราะถ้าเราไม่เห็นนะครับ เราก็จะเสียเวลาในการคลิกเข้าไปดูกราฟนะครับMACD อันนี้บอกเป็นเลเวล อ๋อเหนือศูนย์เราต้องเลือก MACD ที่เหนือศูนย์ ตรงนี้ก็ยังต่ำกว่าศูนย์อยู่นะครับแต่ว่าสถานะมันเริ่มกลับตัวแล้วนะครับ เราก็มาเลือกดูนะครับCVC นะครับแบบนี้ มันบอกว่า buy ได้นะครับMACD ก็ใกล้จะพ้นศูนย์แล้วนะครับ เราลองไปดูสักหน่อย คลิกเข้าไปในตัวที่เราต้องการดูแล้วเราก็เปิดในโหมดของกราฟขึ้นมานะครับ ในหน้าแรกมันจะเป็นหน้าที่บอกสถานะต่างๆของ คริปโตที่เราเลือกนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีข้อมูลการวิเคราะห์ต่างๆแล้วกดดูที่ full chart นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาดู ใน time frame ที่เราต้องการเทรดนะครับ อย่างเช่น 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็กดเข้ามาดู หลังจากที่มันเคยขึ้นไป 7 บาทนะครับมันก็ลงมา เป็นอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็ sideway sideway แล้วก็เริ่มมีการ ตัดขึ้นแล้วนะครับ ตัว CDC Action Zone นะครับ เป็นสีเขียวในโหมด Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ RSI นะครับก็ตัดขึ้นเหนือ 50 นะครับ แบบนี้ ถ้าเรารอแท่งเขียวยืน Channel กลางได้อีกสัก 2 แท่งนี่คือสวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจมากตัว CVC ก็ใช้วิธีการแบบนี้นะครับในการ หาคริปโตที่เราจะเทรดเราไม่ต้องมาไล่หาทีละตัวนะครับ เราก็มาดูจากหน้าที่ เราตั้งค่าไว้แบบนี้นะครับ เราก็ลองหาตัวอื่นที่มีสัญญาณที่สวยกว่านี้หรือเปล่า ถ้าอยากให้สวยกว่านี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ใน 4 ชั่วโมงต้องขึ้นสูงกว่านี้นะครับ เราก็ หาตัวที่ขึ้นสูงกว่า 1% นะครับ ขึ้นสูงกว่า 1% อ่ะตัวนี้ แต่ตัวนี้ มันจะวิ่งแรงไปแล้วนะครับ บางตัวมันสัปดาห์มันขึ้นไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร เราดูตรงนี้ก็ได้ อ่ะ MACD เหนือ0นะครับ ตัวนี้เลย มันลงมานานแล้วลงมาเป็นสัปดาห์เลยนะครับ4 ชั่วโมงเริ่มมีการกลับตัวแล้ว เราลองคลิกเข้าไปดู นี่เราปิดไปก่อน ถ้าเราคุมความเสี่ยงได้นะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ที่เรา วิเคราะห์ได้ถูกต้องนะครับ เราก็จะได้กำไรในสัดส่วนที่เราต้องการนะครับ เช่น 1 1 ต่อ 2 1 ต่อ 3 หรือ 1 ต่อ 4 ต่อ 5 ก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเรากำหนดสัดส่วนในการขาดทุนแล้วก็กำไรได้นะครับ ถ้า 1 ต่อ 2 นะครับ วิเคราะห์ผิดถูก 50% นะครับทายถูกครั้งหนึ่งผิดครั้งหนึ่งก็ยังได้กำไรอยู่นะครับ 1 ต่อ 2 แล้วก็เลือก time frame ที่เราต้องการเทรดนะครับก็ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงส่วนใหญ่จะวิ่งกัน น่าจะเป็นเดือนนะครับ ครึ่งเดือนถึงเดือนนะครับ แต่ถ้าเป็น time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ก็วัน ถึง 2-3 วันอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ก็ขึ้นมาสูงมากนะครับ ไปที่ 5 บาท 5.1 แล้วก็ตกลงมานะครับ ตกลงมา เป็นอาทิตย์เลยนะครับ ตรงนี้ก็เริ่ม ยืนราคาอยู่โซนกึ่งกลางนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีทิศทางให้เทรดนะครับ ตัวนี้ เพราะว่า ตัว RSI ก็ยังพันกันไปพันกันมาอยู่แถวนี้นะครับ นี่มองลงยังลงต่อได้อีกนะครับ น่าจะลงต่อได้อีกนิดนึง แล้วก็ดู ส่วนใหญ่แล้วตัวที่พร้อมน่าจะเป็น เปอร์เซ็นต์4 ชั่วโมงที่สูงสัก 2% อะไรแบบนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่าเราจะตั้งค่า Auto Refresh ตรงไหน ตอนนี้มัน อ๋อ นี่ไง กำลังเลื่อนอยู่แล้วมันชอบ refresh นะครับ เราก็จะหา 4 ชั่วโมงที่ประมาณ 2% อันนี้ 2% นะครับ IOST เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราดู 1% ใช่ไหมมันเหมือนกับว่ายังไม่มีแรงในการกลับตัวนะครับ แต่ตรงนี้ กลับตัวมา 2% แล้ว แล้วก็ strong buy นะครับ แล้วก็ MACD ก็เหนือศูนย์แล้วนะครับ เข้าเงื่อนไข RSI ค่อนข้างจะสูงไปหน่อย RSI 14 อยู่ที่ 60 น่าจะได้อยู่ครับ RSI 7 มันจะเร็วกว่านิดนึง แล้วก็ดูชาร์ตนะครับ full chart เสร็จแล้วก็เลือก time frame ที่เราต้องการเทรดนะครับ ตอนนี้เราวิเคราะห์ที่ 4 ชั่วโมง แล้วก็ มาดูกราฟ 4 ชั่วโมง เห็นไหมครับว่ามันเคยขึ้นไปที่ 0.42 นะครับ แล้วก็ตกลงมาเป็นสัปดาห์ นะครับ ตกลงมานานมากแล้วก็เริ่มยืนราคาได้แถวๆ 0.3 นะครับ นี่ครับทำ double bottom นะครับตรงนี้ แล้วก็มีการยก high ขึ้นมานะครับ เกิด CHoCH ตรงนี้นะครับ ย่อลงมาไม่ต่ำกว่า 50% นะครับ ผ่าน channel กลางนะครับ CDC Action Zone แสดงสถานะ buy นะครับ แล้วก็ยืนเหนือพื้นที่สีเขียวได้ ตรงนี้น่าสนใจมากนะครับ ถ้าใครต้องการเทรดก็ ตั้งออเดอร์ไว้นะครับ ที่ low เดิมก็ประมาณ ตัวนี้จะมองยากหน่อยครับ ไม่รู้ว่าเราควรจะไว้ low ตรงไหนดี CHoCH เวลามันขึ้นไปแล้วมันมักจะลงมาหา CHoCH นะครับ แต่ไม่แน่ใจตรงนี้มันลงมาแล้วเราขึ้นไปต่อแล้วหรือเปล่า ก็ถ้าจะให้ชัวร์ก็อย่างนี้นะครับ เว้นช่องว่างให้นิดนึงก็ 8% TP ก็ด้านบนเลยนะครับ ราคา premium zone มันก็จะมีแนวต้านเก่านะครับ ก็ 20% เลยนะครับตรงนี้ ขาดทุนที่ 8% นะครับกำไรที่ 20% นะครับ หรือถ้ามองแบบ ทะลุแนวต้านไปได้เลยนะครับ TP 2 ก็อยู่ที่ 127% นะครับ ก็ได้อยู่ 35% นะครับ หรือ 161.8 ของ Fibo นะครับ ได้ 47% นะครับ ถ้าเรา ยอมรับความเสี่ยงได้นะครับ แล้วเรา มองระยะสักเดือนหนึ่งนะครับ ให้มันวิ่งไปสักเดือนหนึ่ง ตรงนี้ก็น่าสนใจมากนะครับ AOST กับราคา 0.45 ถึง 0.5 นะครับ ใน เดือนที่ถึงนี้นะครับ เพราะว่าก็จะมี Trend line นะครับ trend line ก็ วิ่งมาแถวๆตรงนี้นะ 0.5 ถ้า bullish สุดๆก็มันก็จะทะลุ 0.5 ไปเลยนะครับ หรือถ้าเราจะมองแนว ต้านเก่า มีตรงไหนบ้างนะครับ แถวนี้ก็เป็นต้านเดิม ต้านเดิมไม่มี order block order block อยู่ตรงนี้ ซึ่งเคยใช้ไปแล้ว อาจจะใช้อีกก็ได้เป็น double top ถ้าผ่านจากตรงนี้ไปได้นะครับ 0.5 ก็คือ ก็จะเกิดแนวต้านตรงนี้อีก แนวต้านเล็กๆนะครับ เป็นจังหวะ BOS เดิมนะครับ 0.6 แล้วก็ถ้าทะลุไปเลยแรงๆนะครับ order block จะอยู่โซนนี้นะครับ ที่ราคาตั้งแต่ 1 บาทนะครับ โอ้โห order block ยาวมากครับ นี่นะครับ 1 บาทจนถึง 1.8 นะครับ หรือถ้าดู Fibo นะครับ มันจะขึ้นมา retest ที่ 50% ถึง 61% นะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะ retest กลับมา ถ้าแรงๆหน่อยก็อาจจะถึง 78.6 เลยนะครับ อันนี้คือ time frame week นะครับ time frame week มันจะนานมากเป็นหลายเดือนเลยนะครับ เราแค่มองว่าจุดที่เรา จะมองเป็นแนวต้านสำคัญได้อยู่ตรงไหนบ้าง แต่ถ้าเราเล่นระยะใกล้นะครับ ก็มองหา order block นะครับ ใกล้ๆ โซนนี้ก็เจอ1บล็อกนะครับ retest 61% ถ้าทะลุตรงนี้ได้มันก็จะขึ้นมา ชนแนวต้านเดิม แล้วก็อาจจะทะลุขึ้นไปถ้า Bitcoin ยังวิ่งไปต่อนะครับ ก็น่าสนใจมากนะครับ ดูจาก RSI นะครับ ดูจากการยืนเหนือ EMA 200 นะครับ วิ่งข้ามเส้น Channel กลางไปได้แล้วนะครับ ทำไมถึงคิดว่ามันจะวิ่งไปต่อหา Channel บนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราลองไปดูพฤติกรรมของ IOST นะครับ ทุกครั้งนะครับที่มันวิ่งผ่าน Channel กลางนะครับ มันจะยืนราคาอยู่แถวแถวโซน Channel กลางนะครับ ถ้าเรารีบร้อนเข้าไปแล้วก็ stop loss เราใกล้ก็อาจจะโดน stop loss ก่อน แล้วมันถึงจะวิ่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ก็ สังเกตนะครับ ถ้ามันยืนได้แล้วมันก็จะขึ้นไปนะครับ ถ้ามันยืนได้แล้วมันไม่ขึ้นนะครับ เราก็ต้องยอมก็ stop loss ไปนะครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ ยืนราคาได้ก็จะวิ่งขึ้นไปหาเส้น channel บน เล่นสั้นๆนะครับ แต่ถ้าใครเป็นสายที่ กำหนด ความเสี่ยงไว้แบบแบ่งไม้เข้านะครับ เข้าครั้งแรกนะครับ แล้วก็รอมันย่อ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 มาจนจะแตะหรือว่าแตะเส้น channel ข้างล่างนะครับ หรือมันก็คือมันลงมา 160% 160% นะครับ แล้วก็เข้าเป็นไม้ไปนะครับ ไม้ที่ 1 ไม้ที่2นะครับ แล้วก็รอมันเด้งขึ้นมาก็ขาย นะครับ นี่ครับ ถ้าแบ่งเป็น 4 ไม้นะครับ ไม้ 1 ไม้ 2 ไม้ 3 ไม้ 4นะครับ ก็จะได้กำไรเกือบทุกไม้เลยนะครับ ถ้าสายเทรดระยะยาวก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับ ถ้ามีต้นทุนสูงก็ สามารถถือไว้ยาวๆนะครับ และสุดท้ายเราลองมาดู Bitcoin สักหน่อยนะครับ อ๋อ Bitcoin ตอนนี้วิ่งขึ้นมาสูงมากเลยนะครับ ตรงนี้เป็น <coughs> จุดที่เป็นแนวต้านด้วยนะครับ เป็นราคาพรีเมียม แล้วก็มันก็ผ่าน channel บนแล้วครับ ตรงนี้ถ้ายืน เหนือ channel ด้านบนนี้ได้นะครับ มันจะวิ่งแรงมากเลยนะครับ แต่ถ้ายืนเหนือ channel บนไม่ได้ มันก็จะลงมา 50% นะครับ sideway แล้วก็เลือกทิศทาง ถ้าไม่มีแรงนะครับ ก็จะโดนเทลงมา channel ล่างนะครับ แต่ถ้ามันยืนเหนือเส้น channel บนได้ มันก็จะเป็นเหมือน ช่วง เดือนตุลาที่ผ่านมานะครับ ชน channel บนนะครับ ชน channel ย่อ ชน channel ย่อนะครับ พอทะลุ channel นะครับ ยืนบน channel ได้ มันจะวิ่งแรงมากเลยนะครับ วิ่งกันเป็นเดือนๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทะลุ channel ไปแล้ว ดูซิว่าลงมาจะย่อขนาดไหน ถ้าย่อมาไม่มากนะครับ ยืนบน channel ได้ ให้มองที่ time frame Day นะครับ เปรียบเทียบกับ time frame 4 ชั่วโมงตะกี้นะครับ มันก็จะวิ่งไปนะครับ เป็นเดือน 2-3 เดือนเลยนะครับ เพราะว่ามันยืนเหนือเส้น channel บนได้ตรงนี้ ถ้าเราเล่น 5 นาทีนะครับ ตีเส้น trend line ไว้นะครับ ทะลุ trend line ยืนเหนือ channel กลางได้นะครับ ตรงนี้ก็ลุ้น buy แต่ถ้าตรงนี้เด้งขึ้นไปแล้วเด้งลงมาก็ น่าจะเป็น sell นะครับ แล้วก็จุดที่ TP ก็จะน่าจะเป็นฐานเดิม อาจจะทำ double bottom แล้วให้ขึ้นไปใหม่นะครับ ก็มองแบบนี้ อย่างเช่นตรงนี้ครับ CDC Action Zone นะครับ บอกว่าให้ sell ตรงนี้นะครับ ถ้า stop loss เราใกล้เราก็โดน buy ตรงนี้ stop loss ใกล้ก็โดน แล้วก็ sell ตรงนี้ถึงจะได้ไม้หนึ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเรากำหนด อัตราความเสี่ยงที่เรารับได้1ต่อ2นะครับ หรือว่า1ต่อ3 1ต่อ4 ตรงนี้เราก็แพ้ได้นะครับ แพ้ไป2ไม้ เราก็ได้กลับมาไม้หนึ่งแบบนี้นะครับแล้วคิดว่าไม้นี้น่าจะลงมาหา channel ล่างนะครับ ก่อนที่มันจะขึ้นไป อย่างเช่นตรงนี้นะครับ buy ไม่ได้นะครับ sell ได้มานิดนึงนะ buy ได้อีกนิดนึงนะครับ แพ้ชนะสลับกันไป นะครับ โอเค ทิศทางก็จะประมาณนี้ ลองใช้ดูนะครับ ตัวนี้มันก็จะลดเวลาในการ Screen นะครับว่า อยากได้ ตัวที่มันกำลังจะวิ่งกำลังจะออกตัวนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ นะครับ มันก็จะช่วยเราได้เยอะเลย มีตัวที่ใช้กองเยอะนะครับ เป็นเดือนนะครับ เป็นราคา all time high ราคา ค่าเฉลี่ยนะครับ เป็น เปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงนะครับ EMA ก็มีนะครับ เลือกได้นะครับ ถนัดแบบไหนก็เลือกกรองด้วย เครื่องมือแบบนั้นนะครับ ตัวนี้ลองดูอีกสักตัวหนึ่งครับ เหมือนจะสวยนะครับ Ocean นะครับ Strong Buy ตรงนี้เก็บยังไง เก็บยังไง เก็บยังไง มันไม่ยอมหาย อ๋อ มันวิ่งไปแล้วนะครับ Ocean มันวิ่งไปแล้ว เห็นไหมครับว่าเวลาที่มี สัญญาณ buy นะครับ ถ้ามันยืนได้นะครับ มันก็จะวิ่งไป ถ้ามันยืนไม่ได้ มันก็จะตกลงมา stop loss ก็โดนไปตามระบบนะครับ แต่พอเมื่อมันยืนได้มันก็จะวิ่งไปเลยครับ ตรงนี้วิ่งมาแล้ว 16% นะครับ อันนี้ก็เข้าไม่ทันแล้ว โอเคครับ ก็เท่านี้นะครับ วิธีการ Screen คริปโตที่กำลัง จะวิ่งนะครับ ก็หลักการประมาณนี้ครับ